นะคะพี่น้อง <laughs> วันนี้อันจะพาไปเก็บว่านหางจระเข้เนาะค่ะมาอันนั้นเฮ็ดไว้ทำหมักผมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวไปเก็บกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีสุขุสุขคนเนาะค่ะ วันนี้แดดก็ยังหลายอยู่คือเก่าละค่ะ แต่ว่าอันน่ะ จะพาไปตัดต้นนั่นน่ะนะ อันอยากเอามาหมักผมมันแหละแรงเนาะนี่ ต้นว่านหางค่ะพี่น้อง มันแย่กันหลายมันก็บ่ค่อยงามเนาะอันก็จะตัดออก เอาไปเฮ็ด เป็นหมักผมแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัดออก ก็คือว่าเราไปฝานเปลือกออกแล้วก็ล้างยางมันออกเนาะแล้วก็ จะเอาไว้ไปหมักผมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ดูแลผมเลยค่ะ ตัดใบใต้ๆมันก่อน เอาสองอันก็พอนะเนาะ นะเอาอีกใบหนึ่งใบข้างล่างมันไหมคะพี่น้อง อันก็ปลูกไว้โดนแล้วเนาะมันก็ เกิดตามภาษาเขานั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ทีนี้อันก็จะไปตัด ปากกามาใส่นี่เข้ามา จนกว่าจะเป็นล้างเนาะนั่งเฮ็ดอยู่นี่ละ เมื่อวานนี้มาเกี่ยวหญ้าว่ามีดบาดมือบาดมือค่ะพี่น้อง อันจะตัดอันนี้มันออกเนาะ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้องฮ้อนค่ะตอนนี้นะ ก่อนอื่นเลยอันก็จะตัด เอาอันนี้มันออกก่อนแล้วค่อยเราสิไปล้างเนาะ เนี่ย ค่ะตัดออกจังซี่ค่ะพี่น้องสิเอาวุ้นมันเนาะ ตัดออกเลย เนี่ย แต่จริงเขาว่ากินได้คือกันเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าอันน่ะ บ่เคยกินเคยเฮ็ดให้ยายกินอยู่เคยเฮ็ดให้แม่กินเนาะ อันจะเอาไปหมักผมเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอัน เอา เปลือกมันออกแล้วก็ล้างเมือกเหลืองมันออกให้หมดก่อนแล้วจั่งค่อยเราจะมาเฮ็ด เป็นน้อยๆเนาะหมักผม ตัดออก เนี่ยเราก็ปลูกไว้ ใส่เองเนาะค่ะพี่น้องปลูกไว้ถ้าใส่เองเนี่ย ปลูกไว้ใช้เองนะคะ เสียงอันนั้นเด้อเสียงคอมแอร์สามีฉัน เปิดแอร์เนาะค่ะพี่น้องเสียงดังเสียงดัง คอมแอร์ มันร้อนเนาะนั่งต้องเปิดแอร์เนาะนั่งอยู่บ่ได้ ค่ะพี่น้อง อึบ อึบนะ ค่ะ อันก็สิเอาเปลือกเอาหยังออกให้หมดแล้วเราก็ พันเฮ็ดแบบนี้เนาะแล้วจั่งค่อยเราสิไปล้างน้ำเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันจะมาเบิ่งมาบอกวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดต่อ คันเราได้หลายเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ถ้าใส่เป็นอาทิตย์ก็ได้เนาะ ปลูกเองค่ะพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้กันอันหนึ่งเนาะใส่นี่ไว้ มาอันที่สองวันนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะน้อยก็มา ไว้มันแห้งอยู่นี่ละค่อยมาเก็บออกทีเดียว อันน่ะเอาหญ้าออกมาว่านนี่มีดบาดมือยังวะ <coughs> เนี่ย ผ่าออกผ่าออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันก็ เดี๋ยวผ่าแล้วเราก็สิพาไปล้างน้ำเมือกมันออกแล้วจั่งค่อยเราจะ เดี๋ยวอันจะบอกวิธีเฮ็ดเนาะเฮ็ดจั่งใดให้มัน หมุนๆเราก็เฮ็ดเองเนาะเราบ่ต้องใช้เครื่องปั่นเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากใช้เครื่องปั่นก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็เก็บไว้ถ้าทาหน้าทาหยังหรือว่าใช้ถ้าทาผมหมักผมก่อนอาบน้ำแบบนี้เนาะ แต่ก่อนน่ะอันมีเวลาอันได้เฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าช่วง มันบ่ค่อยมีเวลาเลยบ่ได้เฮ็ดช่วงหลังๆเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดไว้ถ้าหมักผมไว้ถ้าทาหน้า อันนี้อันก็สิเอาไว้ให้สามีนางทาหน้านำเนาะ สองอันเนี่ยอันตัดมาสามอันค่ะพี่น้อง ว่านหางจระเข้นะคะสรรพคุณเยอะแยะเลยนะคะ ตัดออกก่อนค่ะ บ่ได้มีเวลามาขยายออกเพราะเทื่อเราก็สิตัดใบใหญ่ๆมันข้างล่างออกเรื่อยๆเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย เห็นกันบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันตัดออกแล้วอันก็ จะไปล้างเอาเปลือกออกแล้วไปล้างน้ำเมือกออกให้หมดเดี๋ยวอันจะมาบอกวิธีเฮ็ดเนาะ คันมันหลายเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าใส่ทีหลังก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็มันแบบของธรรมชาติเราจะใส่เองเนาะค่ะเราบ่ได้ใส่อิหยังปะปนเนาะ เอาแบบว่านหางจระเข้ 100% สดๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเองใส่เองค่ะพี่น้อง นักเลงพอเฮ็ดเองใส่เองไปเดี๋ยวอันจะไปล้างน้ำก่อน นี่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องเนี่ยนี่เนาะ โอ้ยเม็ดหล่นปล่อยแม่ค่อย <laughs> นี่อันก็จะเฮ็ดจั่งซี้ให้มันน้อยๆเป็นวุ้นๆจั่งซี้เนาะก็โดนๆไปน้ำวุ้นมันก็สิไหลลงในหั้นเนาะ เราก็จะเอาไว้ทำหมักผมเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย เราก็จะเฮ็ดให้มันน้อยที่สุดเท่าที่สิน้อยได้เนาะเพราะว่ามื้อนี้ เกี่ยวมาวางในนี่แหม ฝนตกเมื่อคืนนี่ อันก็จะเฮ็ดจั่งซี้เนาะ จะว่าให้น้ำมันไหลออกหมดเนาะค่ะพี่น้องเนาะน้ำวุ้นมันไหลออกหมดเฮ็ดให้มันน้อยที่สุดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคันมันหลายแล้วเราก็จะเอาไปหมักผมได้เนาะ เอาไว้ทำทาหน้าก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยเฮ็ดแบบนี้ แล้วกาข้าวปุ้นนั่นล่ะค่ะพี่น้องเราก็เอามาเฮ็ดเนาะ บางคนเขาก็จะปั่นเอาก็ได้เนาะแต่ว่าอันถนัดเฮ็ดแบบนี้มากกว่าเนาะ ปั่นเอามันก็สิง่ายกว่าเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวโดนไปเรื่อยมันก็ น้ำมันก็สิไหลออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นบ่น่ะ เปลือกออกบ่หมดดีปานใดเนาะยังเขียวๆอยู่ บ่เป็นหยังอันใส่ เฮ็ดใส่เองเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่แหละเนาะเนี่ย เดี๋ยวอันสิปล่อยไว้จั่งซี้แล้วน้ำมันก็สิไหลลงเรื่อยๆจั่งค่อยเราสิเฮ็ดให้มันหมุนลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยเห็นบ่เนี่ย นี่อันก็สิเฮ็ดจั่งซี้ไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวน้ำมันก็จะไหลออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนี่ย เนาะ เราก็บ่ได้เฮ็ดหลายแรงเฮ็ดแต่พอใช้เนาะค่ะคันผู้ใดมีเวลาก็เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ใช้เป็นอาทิตย์เลยก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำมันก็ไหลออก เดี๋ยวเราก็สิ น้ำมันไหลลงในนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไว้หมักผม สมุนไพรธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ๋อค่ะ <laughs> ซั้นก็เดี๋ยวค่อยพ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอันจะลองหมักผมแล้วก็ จะลองเว้าให้ฟังว่าผมมันสิเป็นจั่งใดมันสิออกหน้าตาจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเฮ็ดต่อให้เสร็จก่อนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ